สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างท้าทายความคิดมาก ๆ เลยนะคะ เป็นประเด็นทางจริยธรรมที่เรียกว่าปัญหาสะพานเท้าค่ะ
ครับ The Footbridge Dilemma.
ใช่ค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นกับปัญหารถทางหรือ trolley problem ที่แบบว่าสับรางช่วยคน ห้า คน แต่ต้องสังเวยหนึ่งคน อันนั้นก็ว่ายากแล้วนะคะ
ครับผม
แต่อันนี้เนี่ยเอ่อปัญหาสะพานเท้ามันมันใกล้ตัวกว่ามันบีบคั้นกว่าเยอะเลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกกันดูถึงมุมมองต่างๆ แล้วก็เอ่อปัจจัยทางจิตวิทยาที่มันเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คือมีรถทางกำลังวิ่งมาเลย บนรางข้างหน้าเนี่ยมีคนอยู่ ห้า คนกำลังจะแย่แล้วหนีไม่ทันแน่ๆ
ครับ
ส่วนเรายืนอยู่บนสะพานลอยข้ามรางนั้นพอดีเลย แล้วข้างๆเราเนี่ยมีชายคนหนึ่งเอ่อรูปร่างค่อนข้างใหญ่ยืนอยู่
อืม
ถ้าถ้าเราตัดสินใจผลักเขาลงไปนะคะ ร่างของเขาเนี่ยจะตกลงไปขวางรถทางพอดีทำให้รถทางหยุดช่วยชีวิตคน ห้า คนนั้นได้
แต่ว่า
แต่ว่าชายคนที่เราผลักลงไป ต้องเสียชีวิตแน่นอนคำถามคือ เราจะทำไหมคะ จะผลักเขาลงไปหรือเปล่า
โหคำถามนี้หนักเลยครับ
หนักมากค่ะ เอาละค่ะ มาลองเอ่อค่อยๆ แกะปมนี้กันดูนะคะ คือจุดที่มันขัดแย้งกันมากๆเลยก็คือ เราต้องเลือกระหว่างเอ่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าในเชิงตัวเลขคือช่วย ห้า คนใช่ไหมคะ
ครับผม
กับการที่เราต้องลงมือทำอะไรบางอย่างโดยตรง คือจงใจผลักคนคนหนึ่งให้ตายไปเลยเพื่อช่วยอีกกลุ่มหนึ่ง มันเหมือนเป็นการปะทะกันของหลักคิดทางจริยธรรมใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้ามองในมุมของเออที่เรียกว่าผลลัพธ์นิยม หรือประโยชน์นิยม utilitarianism เนี่ย หลักการสำคัญก็คือ เราควรเลือกทางที่ให้ผลรวมออกมาดีที่สุด
อืม
ซึ่งในสถานการณ์นี้การช่วย ห้า ชีวิตแลกกับ หนึ่ง ชีวิต ถ้ามองแค่ตัวเลขเนี่ย มันก็ดูเหมือนจะดีกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ในเชิงตัวเลขก็ดูเหมือนจะใช่
ครับ นักคิดบางท่านก็สนับสนุนแนวทางนี้ คือมองว่าเป้าหมายคือการลดความทุกข์โดยรวมให้มากที่สุด แม้ว่าการกระทำนั้นมันอาจจะเอ่อขัดกับความรู้สึกมากๆก็ตาม
แต่ฟังดูแล้วการต้องลงมือผลักใครสักคนจริง ๆ เนี่ยมันมันรู้สึกต่างกันมากเลยนะคะ กับแค่การสับสวิตช์เปลี่ยนรางในแบบแรก มันเหมือนเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละครับ ที่สำคัญและมันก็พาเราไปสู่อีกมุมมองหนึ่ง คือจริยศาสตร์เชิงหน้าที่หรือ deontology ที่เขาจะเน้นเรื่องหลักการของการกระทำไม่ใช่แค่ผลลัพธ์
อ๋อ เน้นที่ตัวการกระทำเอง
ใช่ครับ มุมมองนี้แบบที่คานเสนอเนี่ยจะบอกว่ามันมีกฎบางอย่างที่เราต้องยึดถือ เช่น ห้ามใช้มนุษย์เป็นแค่เครื่องมือเพื่อไปสู่เป้าหมายอื่น ไม่ว่าเป้าหมายนั้นมันจะดูดีแค่ไหนก็ตาม
อืม
การผลักคนลงไปจากสะพานเนี่ยมันคือการใช้เขาเป็นเครื่องมือโดยตรงเลย เพื่อหยุดรถไฟ
จริงด้วยค่ะ เราใช้เขาเป็นเหมือน สิ่งของเพื่อหยุดรถไฟ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์คือช่วยคนได้ตั้ง ห้า คนก็ตาม คนที่พัฒนาสถานการณ์นี้ขึ้นมา เขาก็อยากจะชี้ให้เห็นความตึงเครียดตรงนี้นี่แหละครับ ระหว่างเจตนากับผลลัพธ์
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากในทางจิตวิทยาคือทำไมความรู้สึกเรามันถึงต่อต้านการผลักมากกว่าการสับคันโยกขนาดนั้น ทั้งที่ผลลัพธ์เรื่องจำนวนชีวิตมันเหมือนกันเป๊ะเลย มันมีคำอธิบายไหมคะ
มีครับ แล้วก็น่าสนใจมากด้วยครับ มีงานวิจัยที่เขาใช้เครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนสมองดูเลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ
ครับ เขาพูดว่าเวลาที่เราจินตนาการว่าต้องลงมือผลักใครสักคนด้วยมือตัวเองเนี่ย สมองส่วนที่มันเกี่ยวกับอารมณ์ การตอบสนองทางสังคมเนี่ย มันจะทำงานแบบว่าทำงานหนักขึ้นมากๆเลยครับ
อ๋อ
มันต่างจากการสับคันโยก ซึ่งมันดูเป็นการกระทำที่เอ่อห่างเหินกว่า ไม่ได้สัมผัสโดยตรง การลงมือที่มันใกล้ชิด มีเจตนาทำร้ายโดยตรงแบบเนี้ยมันไปกระตุ้นปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรงกว่ามากทำให้เรารู้สึกไม่ยอมรับการกระทำนั้น ถึงแม้ว่าเหตุผลอาจจะบอกว่า เออ มันช่วยคนได้มากกว่านะ
โห แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญาหรือการใช้เหตุผลคิดคำนวณอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่มันมีเรื่องของเอ่อชีววิทยาอารมณ์ความรู้สึกที่ฝังอยู่ในตัวเราเลยว่า เราตอบสนองต่อการทำร้ายคนอื่น ซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยต่างออกไป
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่นักวิชาการบางท่านเรียกว่า สัญชาตญาณทางศีลธรรม หรือ moral intuition
สัญชาตญาณทางศีลธรรม
ครับ มันเหมือนเป็นปฏิกิริยาตอบสนองทางศีลธรรมแบบอัตโนมัติ ที่มันผุดขึ้นมาก่อนที่เราจะมานั่งคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผลเสียอีกครับ เหมือนความรู้สึกไม่โอเค มันผิดที่เกิดขึ้นทันทีเลย เวลาคิดถึงการผลักคน
อ๋อ เหมือนความรู้สึกแวบแรก
ประมาณนั้นเลยครับ บางคนเชื่อว่าสัญชาตญาณพวกนี้มันก็ถูกสร้างขึ้นมาผ่านวิวัฒนาการ ผ่านวัฒนธรรม เพื่อช่วยให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้ การตัดสินใจในสถานการณ์บีบคั้นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนการต่อสู้กันภายใน ระหว่างสัญชาตญาณที่มาจากอารมณ์ กับเหตุผลที่เน้นการคำนวณผลลัพธ์
ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็ดูจะมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งคู่เลยนะคะ
แน่นอนครับ
ถ้าเราเลือกที่จะไม่ผลัก ยึดหลักว่าเราจะไม่ทำร้ายใครโดยตรง เราก็ต้องยอมรับว่าห้าคนนั้นจะต้องตายไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก
ครับผม
แต่ถ้าเราเลือกที่จะผลัก เราช่วยห้าคนนั้นได้ก็จริง แต่เราต้องกลายเป็นคนที่ลงมือฆ่าคนคนหนึ่งโดยตรงเลย แล้วก็ต้องแบกรับความรู้สึกผิดหรือภาระทางใจนั้นไป
ใช่ครับ การเลือกไม่ผลักก็คือการรักษาหลักการ แต่ยอมรับผลที่สูญเสียมากกว่า ส่วนการเลือกผลักก็คือการยอมรับผิดชอบต่อการกระทำที่อาจจะขัดต่อหลักการ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าในแง่ตัวเลข แต่ก็ต้องเผชิญกับ ผลกระทบทางจิตใจที่อาจจะหนักหนาสาหัสได้ มันไม่มีคำตอบไหนที่มันง่ายหรือทำให้สบายใจได้เลยครับ
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะ มันบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องยากๆทางจริยธรรมในชีวิตจริงของเราได้บ้างคะ
ครับ คือถึงแม้ปัญหาสะพานเท้านี่มันจะเป็นสถานการณ์สมมุติที่ดูสุดโต่งมากๆนะครับ แต่มันสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งคือ การตัดสินใจทางศีลธรรมที่มันซับซ้อนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาเหตุผลมาหักล้างกัน แต่มันคือการเผชิญหน้ากันระหว่างหลักการที่เราเชื่อ ความรู้สึก สัญชาตญาณ แล้วก็การคิดคำนวณถึงผลได้ผลเสีย มันทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว อารมณ์เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการตัดสินใจเรื่องถูกผิดของเรา มากกว่าที่เราคิด หรืออาจจะยอมรับก็ได้นะครับ
ฟังแล้วก็ทำให้ต้องกลับมาคิดเลยนะคะว่า ในชีวิตจริงเวลาเราเจอสถานการณ์ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องความเป็นความตายแบบนี้ แต่เป็นการเลือกระหว่างสิ่งที่รู้สึกว่าถูกต้องตามหลักการ กับสิ่งที่น่าจะให้ผลดีกว่า แต่ต้องฝืนใจหรือขัดกับความรู้สึก เราจะตัดสินใจยังไง
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญที่สถานการณ์จำลองแบบนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ ในโลกความเป็นจริงที่มันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ แต่มันเทาๆเนี่ย เราจะนำทางตัวเองยังไง เวลาที่ต้องเจอกับความขัดแย้งในใจแบบนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะเวลาที่มีเดิมพันสูงๆ แล้วอารมณ์ความรู้สึกมันก็เอ่อพุ่งพล่านเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เราจะหาสมดุลระหว่างเหตุผลกับความรู้สึกได้ยังไง นี่เป็นคำถามที่เราอาจจะต้องเผชิญในรูปแบบต่างๆ ไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตเลยครับ